ใกล้สุกแล้วครับ ต้มกบใส่ส้มมดแดงใส่ผักสะแงง แซ่บพี่น้องเอ้ย หอมขนาดไหนนี่
ว่าสิปรุงใส่แล้วบัดนี้
ใส่แล้วครับ ใกล้สุกแล้วครับ เก็บตามคันนาพี่น้องเอ้ย ผักสะแงงนี่ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนครับ คอกเป็ดคอกไก่ อยู่สวนยางพาราของผมเองครับพี่น้อง เลี้ยงไว้ใส่หม้อครับ เลี้ยงไว้ต้มพี่น้อง นี่หลายแฮงครับตอนนี้นะ เป็นลูกไก่ตีครับพี่น้อง เพราะว่าสวนผมนี่เพิ่นจะเลี้ยงไก่ตีแล้วก็เพาะไว้ขายครับ แต่ผมนี่กินอย่างเดียวครับ กินต้มไก่แซ่บได้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ในฮ่มต้นยางพาราครับพี่น้อง นี่ประมาณ 100 กว่าตัวครับ อยู่แบบบ้านๆ ครับ ใครที่มาเยี่ยมมายามกับต้มไก่สู่หมู่สู่พวกกินครับพี่น้อง อยากกินไก่แซ่บๆ มาสวนผมด้วยครับพี่น้อง ต้มกบใส่มดแดงครับ แซ่บเลยนี่ สดจากทางเลยครับ กินอยู่เถียงนาแซ่บมื้อนี้ ต้มกบใส่มดแดง กบตัวนี้ขนาดพี่น้อง ต้มกบแล้วก็มีปิ้งปลาดุกนาครับ ใส่เบ็ดยามตอนเช้า กำลังมันกำลังคักนะครับนี่ อาหารแซ่บที่บ้านสวนครับ มาเด้อครับพี่น้อง มากินด้วยกันครับ เป็นไงแม่ แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บเนาะ
แม่น
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ยนี่
แซ่บหลาย
ครับ เมนูด้วยครับ นี่ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่มะกอก นี่สุกแล้วครับ ต้มกบลอกหนังในบ้านข่อยครับ ต้มกบใส่ส้มมดแดงใส่ผักสะแงง แซ่บพี่น้องเอ้ย หอมขนาดไหนนี่
ว่าสิปรุงใส่แล้วบัดนี้
ใส่แล้วครับ ใกล้สุกแล้วครับ เก็บตามคันนาพี่น้องเอ้ย ผักสะแงงนี่ หอมขนาดใดนี่ ใส่แกงหน่อไม้ ใส่ต้มกบต้มปลาแซ่บมากครับ กลิ่นมันหอม
นะครับนะ
เฮ็ดกับข้าวกินแลงครับพี่น้อง ยายบัวลพาต้มกบส้มมดแดงใส่ผักกะแยงสู่กิน อันนี้แม่นตำบักหุ่งครับพี่น้องนี่ อาหารแซ่บที่บ้านสวนครับ เมนูพิเศษครับ ไปยามเบ็ดยามกบมาครับนี่ มานี่ได้ครับมื้อนี้หานะ นี่ ได้พอดีหม้อหนึ่งครับ พอเลย มื้อเช้านี่ไปใส่เบ็ด ไปยามเบ็ดครับ ได้ทั้งกบทั้งปลาดุกครับพี่น้อง พอได้แล้วแลงครับ นี่ยายบัวลพาตำบักหุ่งสู่กินครับ บักหุ่งอยู่ทุ่งนาครับ ปลูกไว้สองต้นครับพี่น้อง กำลังใหญ่กำลังงาม ดกขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ปิ้งปลาดุกครับ ทาเกลือครับนี่ แซ่บพี่น้องเอ้ยนี่ งานนี้เนาะ ปลาดุกมันเนาะ ตัวใหญ่เนาะ
เออ ปลาน้ำนั่นล่ะ
นี่ครับพี่น้องนี่ ปลาใส่เบ็ดอยู่หน้าเข้าผมแล้วครับนี่ ยามมื้อเช้าได้สี่ห้าตัว พอดีปิ้งหนึ่งครับ พอดีคาบหนึ่งนะครับ คักขนาดพี่น้องนี่ มากต้มกบแล้วมันหอมมาเลยพี่น้องนี่ เบิ่งต้มกบนี่ นี่ต้มกบนี่พี่น้องนี่ นี่ ตัวใหญ่ขนาดครับพี่น้องนี่ ต้มกบนี่ สุดยอดเลยครับนี่ ดูนะ นี่ครับ เบิ่งขา
เอาบ่เข้าบ่ได้เลย เขาจะไปใส่
เขายามตอนคืนเนาะ ต้มกบใส่ผักกะแยงครับ กลิ่นหอมสุดยอดเลยเด้ โอ้ ยามกบมาไปเหยียบกอผักสะแงงก็เลยเด็ดมานะครับพี่น้อง มาใส่ต้มกบนี่ นี่ ผักสะแงงเสียงขาด มันจะกินสดน้ำกลิ่นหอมๆ มานะครับ ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ สุดยอดหม้อนี่ครับนี่ นี่ ต้มกบครับ ต้มกบ ต้มกบสามตัวครับพี่น้อง นี่แบ่งสองถ้วยครับ
มันถึงเท่านั้น
เนาะ
มันได้เท่านั้นเนาะ
บักหุ่งสูตรยายบัวลพาครับพี่น้อง ไอ้เจียวผักหอมเนาะ
เจียวผักหอมอันนี้ ปิ้ง
เจียวผักหอมครับพี่น้อง บ้านผมเอิ้นว่าเจียวหัวโปกครับ กินกับ
แม่น
ปลาดุกนี่แซ่บครับพี่น้องนี่
พอแล้ว
พอแล้วบ่นี่
พอแล้ว
กินปิ้งปลากับต้มกบนี่บ่มีเจียวนี่บ่อยากแซ่บเลยเนาะ
มันบ่แซ่บ
ต้องเฮ็ดเนาะ
ต้องเฮ็ด ต้องสูตรมัน
นี่ครับพี่น้องครับ
ไปเอา
เจียวครับเจียว
เจ้าปุ
พี่น้องครับมาด้วยครับมากินข้าวแลงกันครับ กับข้าวเมนูที่บ้านสวนครับฝีมือยายบุรพาครับต้มกบ
มาเด้อกินต้มกบยามแมลง
ปิ้ง ต้มกบปิ้งปลาดุกแจ่วหัวโปกสู่กินครับตำมะฮุ่งนี่เมนูเด็ดเลยครับนี่
ต้มกบ ตำมะฮุ่ง
สดจากต้นเลยครับปลูกไว้ในปลายนาพี่น้องเอ้ยนี่ สุดยอดเลยครับผักอีเลิศห่อ ตำมะฮุ่งแล้วมันก็น่าซิมก่อนนี่ กินแล้วใส่เปียโนหลายแต่แซ่บนะพี่น้อง
<laughs>
นี่ โอ้โหสุดยอดเลย
นี่คือน่าใส่ใช่ไหม
เดี๋ยวกินมันสุ่มพอจังหน่อย กินไปสิวะเนี่ยกินเป้งปลาเนี่ย แซ่บบ่
แซ่บแบบบ้านๆนัวขนาด
<laughs> มันนัวมะกอก
มันอยู่ว่า
เอาหนึ่ง เอาผักไอ้เลิศนี่ไปห่อบุงโน่ฮะ ห่อปลาแล้วเอามาห่อตำหุ่งฮะ
นี่นะ
อืม
นี่พี่น้อง สุดยอดครับนี่ปลาตัวนี้ขนาดไหม โอ้ชิมไหมเนาะ
เออ
บอกแล้วผมจะจ้ำเจียวผมเลยแซ่บกว่านี่
บ่วงเอาคนนี้บ่วง
เจียว ผักหอมผักชีนี่ครับพี่น้องนี่ แซ่บแซ่บ นี่พี่น้องต้มกบกิน
ขามันนี่
สมบัติแดงพี่น้อง
ที่ว่าแมงดาบ่
ต้มกบสิเขาสังแยงนาคนแซ่บ ถ้ามันหักค่อย
หอมหอม
โอ้บักคำมันเอาบ่เอาเข้ามาเนาะบักเต้
นี่พี่น้อง
ไปซีเข้าบ่เอาเข้ามา เข้าไง
ถ้าจะไปจีกได้เนาะ
เดี๋ยวกัดเลยแหละเนาะ
มา
เนาะ เนาะ พี่เอาไปดูใกล้
ยามนี่ปลานานี่ไหมเนาะแซ่บทุกเมนูเนาะ
แซ่บได้ปลาข้อปลาดุกมันเริ่มมันแล้วนะ
แซ่บพี่น้องเลยนี่ ปลาดุกใหญ่แห้งแซ่บผมมันนะ
โอ้คำกินเลยนะแม่แซ่บดิ
โอ้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบุรพากินข้างหน้านี่
กินกับตำบักหุ่งมันละแซ่บแท้
ทานปลาเนาะ
พันป่าตำบักหุ่ง แซ่บหลาย
นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศย่างเข้าสู่หน้าหนาวครับ ที่บ้านสวนแม่โขงออนทัวร์ครับ แนวกินหลากหลายเมนูครับ ปิ้งปลาดุก แล้วก็ต้มกบส้มมะขามครับ อาหารแซ่บสูตรยายบัวลพาเฮ็ดกับข้าวสู่กินครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปทางช่องแม่โขงออนทัวร์ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ นอนหลับฝันดีสุขุสุขคนเด้อ